ชาวญี่ปุ่นเขามีความเชื่ออยู่ความเชื่อหนึ่งนะคะที่เรียกว่าโคโตดามะค่ะซึ่งหมายความว่าคำพูดของคนเราเนี่ยจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองได้ค่ะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้นะคะแล้วก็ไม่เคยคิดจะสนใจเลือกสรรคำพูดที่ต้องใช้กันอยู่ทุกวันค่ะด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะเราก็เลยเอาเล่มนี้มาฝากนะคะพูดเรื่องบวกเรียกโชคดีพูดเรื่องดีเรียกความสุขค่ะเล่มนี้นะคะผู้เขียนก็คือคุณอูเอนิชิอากิระเนี่ยเขาได้รวบรวมวิธีใช้คำพูดถึงเจ็ดสิบห้าวิธีค่ะที่มันจะช่วยดึงดูดทั้งความสุขและความสำเร็จให้มาอยู่ตรงหน้าเราค่ะโดยเจ็ดสิบห้าวิธีนี้นะคะมันจะอยู่ในเจ็ดกลุ่มคำพูดที่จะสร้างโชคดีดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกนะคะเป็นกลุ่มคำพูดที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตค่ะอย่างการพูดเชิงบวกนะคะเช่นดีใจสนุกขอบคุณความสุขแทนที่จะพูดคำพูดเชิงลบนะคะอย่างเช่นเกลียดบ้าไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้การใช้คำพูดเชิงบวกเนี่ยมันจะทำให้เกิดพลังในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองค่ะไม่ว่าเราจะใช้คำพูดเชิงบวกหรือเชิงลบคำพูดนั้นก็พร้อมจะเปลี่ยนทิศทางชีวิตเราได้ทั้งสิ้นค่ะพูดบวกชีวิตก็บวกค่ะพูดลบชีวิตก็ติดลบเหมือนกันค่ะข้อสองค่ะกลุ่มคำพูดที่จะช่วยคลายความกังวลนะคะอย่างเช่นพูดถึงข้อดีของตัวเองเลิกตำหนิตัวเองค่ะไม่ด่วนตัดสินตัวเองให้อภัยตัวเองยอมรับตัวเองขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ในตอนนี้และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องไม่ใช้คำพูดหลอกตัวเองค่ะ ข้อที่สามค่ะกลุ่มคำพูดที่ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามานะคะอย่างเช่นการเขียนไดอารี่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันที่เราพบเจอค่ะการเขียนไดอารี่แบบนี้นะคะมันจะช่วยสร้างทัศนคติให้เราสนใจเรื่องที่เป็นบวกมากขึ้นนั่นเองค่ะข้อที่สี่ค่ะกลุ่มคำพูดที่ทำให้สัมพันธภาพรอบตัวเนี่ยมันราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นการเริ่มต้นบทสนทนาด้วยคำพูดเชิงบวกการหาคำพูดที่เหมาะกับสถานการณ์ของอีกฝ่ายการพูดขอคำแนะนำจากอีกฝ่ายแทนที่จะทำตัวเป็นผู้ที่รู้ไปทุกเรื่องนะคะแล้วเชื่อไหมคะว่าการยอมรับคำชมจากผู้อื่นเนี่ยก็ช่วยทำให้สัมพันธภาพมันราบรื่นได้เหมือนกันค่ะข้อที่ห้ากลุ่มคำพูดที่สื่อความคิดของเราได้ตรงเป้าหมายแต่อีกฝ่ายสามารถยอมรับได้อย่างเช่นวิธีการปฏิเสธอีกฝ่ายโดยที่ไม่ถูกเกลียดนะคะการกล่าวคำทักทายง่ายๆก็สามารถสร้างความสนิทสนมกับคนอื่นได้แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะการใส่ความจริงใจลงไปในคำขอโทษก็ถือเป็นการผูกมิตรที่ดีได้ค่ะข้อที่หกค่ะกลุ่มคำพูดที่จะทำให้ความรักสมหวังนะคะคำพูดที่จะช่วยให้ความรักสมหวังเนี่ยก็อย่างเช่นการเรียกชื่อของกันและกันอ่าจะช่วยให้คนสองคนเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะการใช้เทคนิคพลิกแพลงคำพูดเล็กน้อยค่ะเพื่อสื่อความรักที่เรามีเนี่ยออกไปให้กับอีกฝ่ายหนึ่งรวมถึงการพูดให้กำลังใจเพื่อที่จะเข้าใกล้อีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายนะคะกลุ่มคำพูดที่จะเปลี่ยนใจให้แข็งแรงค่ะอย่างเช่นการพูดว่าไม่เป็นไรนะคะเพื่อทำให้เรารู้สึกสบายใจ คำพูดอย่างเช่น ช่างมันเถอะ เพื่อบอกว่าตัวเองโอเค หรือคำพูดที่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ คำพูดแบบนี้มันจะช่วยผลักดันให้เรามีแรงไปต่อค่ะ นี่ก็คือ เจ็ด กลุ่มคำพูดที่จะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มคำที่มีพลังมากเพียงพอที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราได้ค่ะ